สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ไปอยู่ในตี้ใครไม่รู้นะครับ แล้วอาสาทำคลิปด้วยเลยละกัน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดผมเองด้วยนะครับ ผมไม่ขออะไรมากคลิปนี้ขอแค่คนดู 1,000 คนก็พอแบบมีความสุขมากๆแล้ววันเกิดผมวันเนี้ยจริง ไม่พูดพร่ำทำเพลงมา ผมตัดเข้าไปในเกมเลยทุกคน วันนี้เราจะแบบมาแบบตี้ใครไม่รู้ไล่งัดเลยละการโชว์ตึงให้เด็กมันดูหน่อยไปเลย มาเข้ามาในเกมแล้วจังหวะนี้มีคนตามเรามา 3-4 คนนะครับ ตอนนี้ข้างล่างซ้ายมือ 4 ตัวข้างบน 4 ตัว 2 ตี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมผมแบบไม่หวั่นไหวผมต้องใจเย็นๆค่อยๆเก็บไปทีละตัว 2 ตัวนะครับทุกคนผมพยายามลงไปขอให้ได้ปืนนะแบบลงไปแล้วได้ปืนโอเคปืนสวยอยู่นะครับผมขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนเลยนะครับทุกคนอยู่ใกล้สุดแล้วก็ดูน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับโอ้โหได้ AK ว่ะทุกคนโอ้โหผมอีกด้วยโอ้โหปาดว่าวอย่างนี้เล่นหยาบผมขอเว้นระยะห่างในการเล่นนะครับทุกคนปาดหัวดาวหนึ่งรีบซ้ำเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นถ้าแบบว่ามันเล่นยากนะครับคนเยอะจัดเลยมันจะแบบมาทุกทิศทุกทางโอ้โหไอ้น้องมาทักมาด้วยนะครับทุกคนผมขอยิงก่อนแล้วกันไม่สนใจนะครับตอนนี้ผมขอหามุมยิงมันก่อนนะครับทุกคนเจอมุมแล้วก็ยิงไปปั๊ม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 ดาวนะครับผมขอถอยออกก่อนเยอะจัดเลยนะครับทุกคนแล้วก็มันวิ่งมันหลบแล้วนะครับผมถอยลงล่างไปเลยนะครับทุกคน หลังจากที่ผมตั้งหลักข้างล่างอย่างเนิ่นนานนะครับผมก็เจอตัวอีกนะครับทุกคนแล้วผมก็ยิงมันปงปงปงเอ้า ตาย ตายแบบงงๆผมยืนนิ่งเกินนานเกินนะครับทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรเอาใหม่มาเกิดมาอีกรอบหนึ่งลงที่เดิมเลยนี่ไอ้ตีพวกนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับทุกคนผมลงมาได้ปืนสวยปืนได้อยู่ทุกคนเจอคนแล้วผมปาดก่อนเลยนะครับทุกคนยิงไปยิงไปนะนี่มีตัววิ่งมาตรงๆอย่างนี้ยิงไปหัวแตกนะครับอีกตัวหนึ่งยิงไปเอ้า <laughs> หัวแตกอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ถูกกับปืนไอ้นี้จริงๆทุกคน <laughs> ตายอย่างเดียวเลยเปิดดาวไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยผมปาดดาว3ตัวได้1คิวเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยใช่แล้วก็มีคนขอมาเยอะมากนะครับให้ผมเปิดตั้งค่าให้ดูหน่อยปุ่มเล่นยังไงบ้างนะครับนี่ดูเอานะ ดูเอาแล้วกันนี่ผมเปิดให้ดูเนี่ยดูเอา ประมาณนี้นะครับตั้งค่าของผมก็สามารถไปเลียนแบบได้ถ้าเล่นมาก็อย่ามาว่าผมนะครับแล้วแต่ความชินความชอบของแต่ละคนนะครับโอเคไปเข้าเรื่องรู้สึกว่าผมจะโชว์โง่ไปว่ะทุกคน ได้เวลา เอาจริงมา เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนผมจะไม่ตายอีกรอบนึงไปดู ผมโชว์ตึงกัน หลังจากที่ผมหาคนมาเนิ่นนาน ผมก็เลยมาเล็งตัวขอบวงกันนะครับทุกคนผมยิงไปนะครับ ยิงไปเจ็บหนักนะครับ ทุกคนแต่ผมทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่นอกวงกัน ยิงไปนะ ยิงไปตุ้ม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 โอ้โหมีตี้อร่อยอีกนะครับทุกคนไอ้โรงพยาบาลไอ้บ้านโรงเรียนมันลอยอีก ผมว่าผมยิงไอ้ตี้นี้ไม่ได้แล้วผมต้องถอยออกก่อนไม่เป็นไร เจอกันในวงเดี๋ยวเจอพี่แน่บอกเลยผมเอาจริงละมาทุกคนตอนนี้ผมวิ่งไปที่ตู้ก่อนนะครับ เพื่อไปแลกยาไอวอเอาไม่ใช่ไปเอาเห็ดไม่ใช่เดียไปเอากาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีคนมาข้างหน้าผมตีตึงผมปาดหัวไปดาวนะครับ ทุกคนใต้วอปีดข้างหลังก็มานะครับ ผมขอซ้ำก่อนโอ้โหกระทะล้วนๆเลยนะครับ ทุกคนยิงไปนะครับไม่ประมาทผมตั้งไอวออีกชั้นหนึ่งแล้วปั๊มยา200ไปนะ เพื่อเป็นความไม่ประมาทเกาะผมก่อนหนึ่งสกิดเม็ดเดียวผมก็น่าจะล่วงนะครับ มันไม่โผล่ทุกคนมันไปอยู่หลัง airdrop ปล่อยมันผมขอเก็บศพเพื่อนมันก่อนนะครับ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าของฟูจัดจัดแล้วก็รู้สึกว่าตัวนั้นมันจะวิ่งนะครับ ผมก็ยิงเลยสิครับครูไม่ใช่ยิงครับ ยิงเลยสิครับ ยิงไปแบบว่ายิงฟรีอีสปอร์ตนะครับ ได้มาอีก1 kill ตอนนี้ล่อไป3 kill นะครับ ทุกคนไปแลกก่อแลกของชุบเพื่อนชุบเพื่อนเพื่อนยังไม่ตายหรอตาย โอ้โห ตายตอนที่กดออกพอดีเยี่ยม น่าจะนิ้วโป้งยกให้จริง ๆ เลยเพื่อน ไปเราจะโชว์ตึงต่อ แค่นี้มันยังไม่พอ ทุกคนผมรู้แล้วคอนเทนต์คลิปของเราแต่ละคลิปมันต้องแฮชแท็กพากไปเรื่อยนะครับ โอเค กระโดดยิงหัวไป แตกไปหนึ่งนะครับ ยิงไป ตอนนี้ผมก็ยิงไปยาวๆนะครับทุกคนยิงไปยิงไปซ้ำศพทำไมซ้ำยากซ้ำเย็นจังเลย เอ้าแอร์แสง airdrop หายเอ้ามีตัวโดดมาใหม่ทุกคนอย่างนี้ kill ฟรีอีสปอร์ตยิงไป down ตอนนี้ล่อไป5 kill แล้วมาดิ ต่อเลยนะครับทุกคนเราไม่หวั่นไหวเราจะไล่เก็บให้หมดเลยไหนไหนอยู่ไหนบ้าง ได้จะได้เก็บให้หมดเลยให้หมดเต้เลย ตอนนี้ผมก็ขอมาชุบเพื่อนก่อนนะครับ ชุบไปนะครับเหรียญผม 3,000 เลยนะครับ ทุกคนชุบได้หมดนะ ผมขอชุบก่อนนะครับ เอาแต่ว่ามันไม่ได้แล้วทุกคน คนก็กดดันแล้วก็วงก็มานะ ผมขอไม่ชุบดีกว่า แล้วก็โอ้โห โอ้โห ผมต้องพาเพื่อนได้แชมป์อ่ะทุกคนไม่เป็นไร มา อะไรเนี่ยกูพากไปเรื่อย แฮชแท็กพากไปเรื่อยนะโอ้โห มันเหมาะสมกับผมจริงๆนะแบบอะไรของมึงมึงพากนอกเรื่องเดี๋ยวก็พากเข้าเรื่องอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ผมมันยิงผมหนักแล้วสวนหัวแม่งเลยนี่ไงหัวโยกไปดี <laughs> แต่ว่าพากไปเรื่อยชิบหายนะครับ โคตรมั่วเลย สำหรับคนที่เข้าใจก็คนไม่ปกตินะครับ ถ้าคนที่แบบไม่เข้าใจก็คุณเป็นคนปกตินะครับ เอามาตอนนี้ยังไง 3-1 ทุกคนคิดว่าผมไหวไหม ถ้าไหวกดไลค์กดใจกดแชร์ผมหน่อยนะครับมา จังหวะนี้ยังไงเมืองคนดังของเรา ยังไงเอ่ยยังไงยังไงตอนนี้ยิงไปยิงไปไม่ไหววะทุกคนจ่อยวอยับเลยตอนนี้มีวิ่งมาตัวหนึ่งวัดเลยนะครับ เปิดโคโน่ดาวหนึ่งมาเด้มา แน่จริงก็มาครับน้องมาดีมา กูบอกเลยกูได้หมดกูให้หมดอ่ะกูให้ทุกตัวมาดี ตอนนี้ผมขออ้อมลงมาล่างไอ้วอลเหลือ2ลูกเองทุกคน เราขอแบบว่าไม่ประมาทศัตรูนะครับมา จังหวะนี้ยังไงมาดิวัดหัวกล้าวัดหรือเปล่า เล่นมุมบักนะครับทุกคนมาดิมา กล้าโผล่ไหมโอ้โหไม่กล้าโผล่อ่ะอ่อนเว้ยไอ้อ่อน ไอ้อ่อนแม่ไอ้อ่อนเอ้ยไม่ไหวหรอกลัวหรอกลัวหรอเดี๋ยวเหอะว่าแต่ว่าคนเหลือแค่2คนเมื่อกี้ผมไปเลงต้นไม้ทำไมวะทุกคน หรือว่า มันคือจิตวิญญาณแห่งปัญญาอ่อน <laughs> อะไรของกูเนี่ย ไม่โคตรหลอนนะบอกเลยดมกาวมา2ห่อนะครับ2ห่อใส่ไข่เปล่าไม่ใส่ครับผมจังหวะนี้เราก็พยายามเล่นมุมบ้ากับมันนะครับไอ้วอลเราเหลือลูกเดียวนะครับทุกคนจังหวะนี้เบอร์คนลังของเราโอ้โหโดนระเบิดมาเพียบเลยนะโอ้โหยังไงใครเห็นก็ว่าตายใครเห็นก็ว่าตายนะครับจังหวะนี้ซากอซ่ามาลากไปนะครับยืนวัดเลยแบบไม่เกรงกลัวอาหารอะไรเลยนะครับตอนนี้ไอ้วอลไม่มีตอนนี้มีแต่ใจเท่านั้นนะครับที่พร้อมสู้มาจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนเอดาปั๊มยาไปนะครับโอ้โหแต่มันมาแล้วทุกคนจังหวะนี้ผมปาดเข้าหัวไปแล้วก็สแนปไปนะครับแล้วก็ยิงไปแตกไปเด้เว้ยทำได้ไงอ่ะ มาดีแบบแอคไปหนึ่งทีละกันดิเย็ดเวอร์จัดเลยโคตรฟุกไอ้ห่าไม่ฟุกหรอกฝีมือล้วนๆนะครับทุกคน ปัญญาอ่อนเดี๋ยวเสียงก็หล่อเดี๋ยวเสียงก็ธรรมดามึงเป็นมะเขืออะไร ตอนนี้คนข้างบ้านเริ่มเดินมาแล้วนะครับมึงจะตะโกนหาป้าป่ามึงอะไรนักหนาฮะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กล้าเอ้าทำไมเมื่อกี้เอ้าได้9คิวเฉยเอ้า งง งเลย